ลงใช่ไหมล่ะไป ไปแม่พาลงนะ ยังไม่ยอมลงอีก อุ้ยมีแบบนี้ด้วยนะ มันจะได้ไปด้วยกันอีกหรือเปล่าไป ไปลูกไปมา มาแม่เอาลงมามาแม่พาลงแล้ว โอ้ยเหมือนพี่เบอร์เลย พี่เบอร์สมัยนั้นก็แบบนี้แหละไปหล่น ไปซ่อนตัวอยู่ ไป <coughs> มาลูกมา มาหนูมา ถึงบ้านแล้วตัว นี่แม่ปิดแอร์แล้วมา เอากระโดดลงมา กระโดดลงมา มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วคนเก่งเร็วโอ้ยมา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 หนูมา มามามา มาหนูมา มา มาเอามือมา โอ้ยอีหมาน้อยเออเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ละมาใหญ่ใหญ่ใหญ่ละมาใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายแม่พาไปใหม่เนาะ ไปมาเร็ว มา มีแบบนี้ด้วยเนาะ จ้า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  โอ้ย มันน้อยไปบ่มันสั้นบ่